สวัสดีครับพี่น้องครับ <coughs> พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ที่ VC Farm ปลวกแดงพี่น้องครับ ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองใกล้ๆบ้านผมนี่เองพี่น้องครับ ห่างกันไม่กี่กิโลนะฮะ วันนี้ VC Farm นะฮะ ยินดีนำเสนอวันนี้เปิดราคาให้พี่น้องได้ชมได้ช็อปนะครับเป็นวัวทั้ง สายลุงเชาทั้งนำเข้านะฮะสาย JD Head โอ้โหเยอะแยะมากมายวันนี้ทั้งอนาคตพ่อพันธุ์วัวสาววัวท้องแม่ลูก ครบจบมาฟาร์มนี้ได้ครบหมดเลยพี่น้องครับ นะฮะแล้วก็ในส่วนของ เรื่องของการเปิดราคานะฮะขอชี้แจงนิดนึงก็คือว่า เป็นความพอใจของท่านนะฮะที่จะ ซื้อหรือไม่ซื้อนะฮะเรื่องของราคาก็เป็นการเปิดราคาของเจ้าของวัวนะครับนะทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับนะเอาละครับไปติดตามรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่ครับขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อสันติภาพครับผม
ครับผมพี่สันติภาพนะฮะพี่สันติภาพตรงนี้พิกัดหมู่บ้านอะไรตำบลอำเภอ
อ๋อเป็น หมู่ที่6ครับตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับผม
ครับผมครับผม เบอร์โทรติดต่อครับพี่
098ครับ
ครับ
953ครับ
ครับ
2235ครับ
ครับผมวันนี้ VC Farm นะจะมาเปิดราคาให้พี่น้องได้ เลือกดูนะฮะเผื่อถูกใจถูกอกถูกใจก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราเริ่มตัวแรกกันเลยนะฮะ นี่ครับ ยังนอนอยู่เลยอ่ะพี่เอาลุกโชว์ตัวหน่อยครับ
โชว์ตัวหน่อยลูกโชว์ตัวหน่อย
ลุกหน่อยเร็ว
เดี๋ยวละ เดี๋ยวละ ลุกเร็ว ลุกโอ
โอเค้ โอ้โหพี่น้องครับบัว สวยมากนะฮะค่อนข้างสมบูรณ์ เป็นวัวเทา ติดโบ๊ทมาด้วยพี่น้องนะฮะจุดเด่นนะครับเรื่องความสมบูรณ์ของร่างกายกล้ามเนื้อนะฮะ เนี่ยฮะ smooth มากๆพี่น้อง ตัวนี้ เป็นใครมาจากไหนพี่
ตอบถูกนะ
เป็นวัวสายลุงเชา
สายลุงเชาครับผม
เป็นวัวสายลุงเชาครับผม number 117นะครับ63อายุเท่าไหร่ตัวนี้
อายุ19 เดือนนะครับ
ประมาณ 18-19 เดือน
ครับผม
ท้องหรือยังพี่
ผสมแยกเพศไปแล้วครับ
ผสมแยกเพศผ่านรอบหรือยัง
อันนี้ผ่านแล้วครับ
ผ่านประมาณ1รอบ
ครับผม
ครับผมพ่อไหนพี่ เอาขอดูใบผสมหน่อยครับ
พ่อตัวไหนอ่ะ
มาแล้วครับผม
อ๋อ
นี่ฮะ ผสมพ่อนี้ไปนะพี่น้องนะเนี่ยครับ มิสเตอร์ CH นะครับ
แม็กซิมัส
เชพิลินนะครับ100/8 นี่คือ ผสมเข้าไปแยกเพศด้วย
แยกเพศด้วยครับ
ผ่านแล้ว1รอบนะครับ วัวอายุ 18-19 เดือนนะฮะจุดเด่นคือเรื่องของความ smooth ของร่างกายนะครับกล้ามเนื้อ แข้งขาสูงมากสูงประมาณ140ถึงไหมพี่
น่าจะประมาณ130นะครับ
35เนาะ
35มัน135ครับ
ครับผมครับผมนั่นแหละครับประมาณนั้นเลย เอาละครับพี่ครับตัวนี้ราคาเปิดไว้เท่าไหร่
40ครับผม
400,000 บาท
ครับผม
นะครับวัวตัวนี้ 400,000 บาทตำหนิมีไหม นม4เต้านะพี่น้องนะนะฮะ นม4เต้านะครับ หาตำหนิไม่เจอนะครับนี่คือโคนหางของเขา เนี่ยฮะ นี่คือหางของเขา แผ่นหลังครับผม นะฮะเป็นวัวลุงเชานะครับ ผสมผ่านรอบไปแล้วนะครับเปิดราคาวันนี้ 400,000 บาทต่อรองได้ไหมพี่
ต่อรองได้อยู่ครับ
มาคุยกันที่หน้าฟาร์มเลยเนาะ
มาคุยหน้าฟาร์มครับผม
มาคุยที่หน้าคอกหน้าฟาร์มเลย นะผมให้ดูส่วนหน้าเขานิดนึงเนี่ยฮะ เนี่ยครับสวยมากพี่น้องหน้าตาจิ้มลิ้มเลยทีเดียว ใบหูดำครึ่งใบนะครับ กระทู้แข้งขา ได้หมดครับชีสสวยมากกระชับดีพี่น้อง นะฮะ ตะโหนกต้องตั้งตรงกับขาหน้านะครับกระทู้ขาหลังสวยมากเนี่ยฮะ เอาละครับ 400,000 บาทนะฮะยังไงก็โทรเข้ามา ครับผมตัวที่ 2 วันนี้นะฮะ
ใหญ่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  ลิซ่า
VC Farm เป็นบาร์มันแดงพี่น้องเป็นสายลุงเชาเหมือนกันนะครับ number 67/63 นะครับพี่น้องครับ 67/63 นะฮะ ตัวนี้อายุประมาณ
21 เดือนครับ
ครับผม20ประมาณ24 เดือน
โอ้ 24
ครับผมตัวนี้ประมาณ24 เดือนผสมแล้วผ่านรอบแล้ว
ครับผม
ครับผมผ่านกี่รอบแล้วครับพี่
รอบหนึ่ง
ประมาณ1รอบแยกเพศนี่คือใบผสมนะครับพี่น้องครับ
แยกเพศ ใช่ครับ
นี่ฮะ นี่คือใบผสม อันนี้ด้านหน้าพี่ถือโชว์ไว้
พ่ อเดียวกัน
นี่ครับเป็นพ่อเดียวกันกับตัวเมื่อสักครู่นี้นะฮะแยกเพศนะครับ ผ่านแล้ว1รอบนะครับ ตัวนี้จุดเด่นของเขาคือเรื่องของเม็ดสีอันดับแรกนะฮะผมไล่ให้ดูทีละอย่างเลย เรื่องของเม็ดสีเนี่ยแดงมากๆพี่น้องนะฮะ แดงเป็นสี เข้มไปเลยนะฮะ นี่ตอนนี้เราอยู่ใต้ชายคานะครับเราไม่ได้เอาวัวออกด้านนอกเพราะว่ามีฝนตกลงมานี่ขนาดแสง วันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างที่จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับแต่ว่าสีของเขาเนี่ยเจ็บมากๆเลย นะฮะ และจุดเด่นอย่างที่สองก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อ พี่น้องดูเอาวัวตัวนี้ ดูครับเต็มจอเลยฮะเต็มกล้องเลยเด่นมากๆกล้ามเนื้อเต็มมากๆดูตูดดูท้ายนะฮะดูกล้ามเนื้อท้ายครับ ดูฮะกระทู้ขาข้อขาดีนะครับดูฮะท่าเดินโอ้โหอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายเพราะว่าอ้วนมาก
เจ้าของเลี้ยงดี
ครับผมเลี้ยงดีมากๆครับวัวฟาร์มนี้ดูครับ ราคาเปิดไว้เท่าไหร่พี่น้องอยากรู้แล้ว
50ครับ500,000 บาท
ตัวนี้เปิดไว้ 500,000 บาทพี่น้องครับ ส่วนสูงประมาณ135บวกพอๆกับตัวเมื่อสักครู่นี้เนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยครับ ติดโบ๊ทเรียบร้อยนะฮะหนังหนามากๆตัวนี้กล้ามเนื้อดีนะครับเนื้อตัว ค่อนข้างลึกนะฮะตัวนี้นะฮะลึกมากๆเลยนะครับ เอาละครับสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นให้นะครับนะ สวยมากพี่น้อง2ตัวนี้โอ้โหเป็นวัวสาวท้องแรกทั้งคู่นะฮะเพิ่งผสมผ่านรอบแล้วนะครับตัวนี้นะ เอาละครับติดต่อเข้ามาครับ
ขอบ
เอาละครับพี่น้องครับมาดูตัวที่3กันครับเป็นอนาคตพ่อพันธุ์นะฮะ แม่ตัวนี้คือเป็นลูกของแม่นำเข้านะครับ พ่อก็คือเป็นสาย JD Hatchin นะครับพี่น้องครับเซอร์จาขอบ 678/8 นะฮะตัวนี้อายุ ประมาณ4เดือน นะครับ นะฮะเป็นลูกของแม่ในฟาร์มนี้แหละนะครับ นะฮะ สาย JD Head เหมือนกันนะครับ ตัวนี้4เดือนพี่น้องดูโครงสร้างแข้งขา ที่เขาดูดนมอยู่นี่ไม่ใช่แม่เขานะครับ <laughs> แม่เขาตอนนี้กำลังเสริมสวยอยู่นู่นนะครับคุณหมอพระเอกประจำช่องคุณหมอสวัสดีครับ กำลังแต่งกีบแต่งเล็บอยู่นะครับนั่นนะฮะนั่นคือแม่ของเขานะครับไม่ให้ดูเยอะเดี๋ยวหมอ อายนะดูแป๊บเดียวพอใครสนใจอยากจะ แต่งกีบก็ติดต่อผ่านช่องได้นะครับนะยินดีเป็นสื่อกลางให้เอาละครับกลับมาที่ วัว วันนี้อนาคตพ่อพันธุ์พี่น้องดูรูปร่างวัว4เดือนนะพี่เนาะ
4 เดือนครับ
ดูวัว4เดือนพี่น้องครับโอ้โห ใหญ่แล้วก็ยาวมากๆนะฮะ พ่อนอกแม่นอกนะครับตัวนี้ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับอายุ4เดือน เจ้าของบอกว่า ถ้าท่านตัดสินใจตอนนี้ก็คือวางมัดจำ มาจับตอนหย่านม
ใช่ครับผม
ใช่ครับจับตอนหย่านมนะพี่น้องนะราคาวันนี้เปิดไว้ที่ 150,000 บาทพี่น้อง 150,000 บาทเนี่ยจับตอนหย่านมนะครับ พ่อนอกแม่นอกกระดูกแข้งขาไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ4เดือนยังเท่านี้พี่น้องดูเอาเนี่ยครับ นี่คือวัวอายุ4เดือนนะ เนี่ยครับสาย JDH JD Hatchin ทั้งนั้นนะครับพี่น้องทั้งพ่อแล้วก็แม่นะครับแผ่นหลังเป็นยังไง ดู นี่ฮะโอ้โหนี่คืออนาคตพ่อพันธุ์เลยใช้คุมฝูงหรือว่าต่อยอดในการทำน้ำเชื้อรีดน้ำเชื้อเนี่ยผมว่า ก็โอเคเลยละครับตัวนี้นะเนี่ยฮะ หล่อจริงๆเสียดายที่เขาหลงแม่อยู่ตอนนี้ไปดูดนมของตัวอื่นอยู่นะครับยืนยันนะฮะตัวนั้นไม่ใช่แม่ของเขานะครับนะเอาละครับตัวนี้ 150,000 บาท โทรเข้ามาครับตามเบอร์ที่ขึ้นให้ได้เลยครับผม ครับผมมาดูตัวต่อไปกันครับตัวนี้ผมถือได้ว่าเป็น นางเอก ของคอนเทนต์นี้เลยนะฮะ ตัวนี้ไม่มีที่ติเลยพี่น้องสวยมากๆนะเป็นวัว สาวน้อยนะครับเพิ่งหย่านมอายุได้8เดือนแต่ว่ารูปร่างโครงสร้าง กระดูกแข้งขาทุกอย่างมาครบหมดแล้วพี่น้องเนี่ยฮะ ดูครับ ดูครับผมโอ้โหตัวนี้ชื่อน้องพาขวัญ
พาฝันครับ
ใช่ไหมฮะ น้องพาขวัญนะครับ พ่อเนี่ยเป็นสายHK นะครับนะเป็นสาย HK ตัวนี้อายุ8เดือนนะฮะตัวแดงเนี่ยนะครับพี่น้องนะตรงกลางเนี่ยครับอายุ8เดือนนะครับ แม่ของเขาก็คือตัวที่อยู่ข้างๆเนี่ยฮะดูรูปร่างแม่เขาก่อนพี่น้อง นะฮะ สวยมากๆพี่น้องใหญ่มากแม่เนี่ยยาวทั้งยาวทั้งลึกนะครับ ลูกก็เพิ่งได้8เดือนพี่น้องดูอนาคตตัวนี้นะฮะให้ดูโคนหาง นะครับดูแผ่นหลังนะฮะ เนี่ยครับ แข้งขาตัวนี้ครบ จบเลยตัวนี้นะฮะ สวยมากๆนะครับ ราคาตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับพี่
550,000ครับ
550,000 บาทต่อรองได้เนาะ
ครับผม
นิดหน่อยเนาะ
ครับนิดหน่อยครับ
ต่อรองได้พี่น้อง ดูครับ โบ๊ท สวยมากหน้าตาจิ้มลิ้มเลยทีเดียว กล้ามเนื้อหนาลึกตัวนี้นะฮะสูงตอนนี้ประมาณสัก130นะครับวัวเพิ่งอายุได้8เดือน ยืนยันพี่น้องครับตัวนี้แอด confirm เลย สวยจริงๆนะฮะ ไม่รู้จะติตรงไหนเลยครับพี่น้องครับตัวนี้ รีบโทรเข้ามาครับหรือถ้าจะมาดูตัวจริงมาดูตัวสดๆตัวเป็นๆที่ฟาร์มก็ยินดีต้อนรับเลยนะฮะโทรแจ้งล่วงหน้าแล้วก็ขอพิกัดฟาร์มได้เลยนะครับ 550,000 บาทต่อรองได้ตัวนี้ มาดูกันครับ
วัวสาว
ครับผม พี่น้องครับ ดูแม่ลูกคู่นี้ ใหญ่มากๆพี่น้อง ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งลึก อยู่ที่ตัวแม่นี้ก่อนนะฮะ เป็นวัวสาย NC นะพี่น้องนะ เป็นวัวสาย NC ตัวนี้อายุเท่าไหร่พี่ ประมาณ 3 ปีกว่านะครับ
ประมาณ 3 ปีกว่า
เป็นวัวที่เฟรมใหญ่มากๆเลยพี่น้องครับ ตอนนี้ ผสมไปแล้ว
ผสมไปแล้วครับ
ครับผมผ่านรอบหรือยังพี่
ยังไม่ผ่านรอบครับ
ยังไม่ผ่านรอบเนาะ
สมแยกเพศไว้ครับ
ผสมแยกเพศด้วย
ครับสี
นะครับ
แดงเลย
ครับผมผสมพ่อแดงเข้าไปแยกเพศนะฮะ
ครับ
แล้วลูกเขาล่ะครับ ลูกเขา
ลูกของมอนโซ่ครับ
ครับผมอายุประมาณ4 เดือนเนาะ
ตัวนี้ประมาณ4 เดือนครับเท่ากัน
ครับผมครับผมเป็นสาย HK นะพี่น้องที่พ่อของเขานะครับ ขอให้ลูกเขาเดินออกมาโชว์ได้ไหมพี่
ไปฝน
ดูแม่เขาครับ
ไปฝน ไปโชว์เร็ว
โอ้โห
เร็ว
ใหญ่มากๆลูกมาแล้วโอ้โหลูกติดโบทด้วย
เร็ว
ลูกเพศเมียใช่ไหมพี่
เพศเมียครับ
อายุ4 เดือนพี่น้องดูนะฮะ ติดโบทมาเรียบร้อยเลย สวยมากพี่น้องโอ้โหวัวฟาร์มนี้ไม่มีตัวไหนที่ตอนนี้ผมยังหาความขี้เหร่ไม่เจอเลยนะฮะ เนี่ยครับ ดูแม่เขาครับ โอ้โห ผสมแล้วนะครับยังไม่ผ่านรอบนะฮะรอลุ้นอยู่นะครับนะ ดูครับ แม่ลูกคู่นี้ใหญ่ยาวลึกอยู่ที่นี่หมดเลย นะครับ เอาละครับพี่น้องอยากรู้แล้วครับราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
650,000 บาทครับ
650,000 บาทนะฮะต่อรองได้เนาะ
ครับผม
นิดหน่อย
นิดหน่อยต่อได้นิดหน่อยครับ
<laughs> โอ้โหแต่วัวใหญ่มากๆพี่น้องดู
อุดมสมบูรณ์ครับ
ครับผมเลี้ยงดีมากฟาร์มนี้นะฮะ
ฟาร์มเนี้ย
จริงๆผมอยากจะถ่ายด้านหลังให้ดูด้วยแต่ผมไม่กล้าเดินเข้าไป <laughs> พี่น้องมันใหญ่เหลือเกินตัวใหญ่มากๆเลยเนี่ยฮะ แนะนำว่ามาดูตัวจริงดีกว่าพี่น้องครับนะฮะไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับต่างจังหวัดนะฮะถ้าอยากจะได้คลิปอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ โทรสอบถามตามเบอร์ที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับนั่นนะฮะ นั่นคือลูกของเขา เนี่ยครับ เนี่ยครับลูกเขานี่คือแม่ดูช่วงหัวไหล่ช่วงด้านหน้าครับ โอ้โหหนาลึกมากนะครับ ครับผม ดูฮะ โอ้โห เอาละครับสนใจก็ ลองโทรเข้ามาครับผม เอาละครับพี่น้องครับคู่สุดท้ายโคมสุดท้ายวันนี้นะฮะเป็นวัวนำเข้าอีกแล้วพี่น้อง นะครับ <coughs> ตัวนี้ อายุเท่าไหร่พี่ตัวแม่เขาก่อนครับ อายุประมาณ
เกื อบ3 ปีครับ
3 ปีเนาะ
ประมาณ3 ปีครับ
ครับผม ลูกที่เท่าไหร่ครับผม
ตัวแรกครับเนี่ย
ลูกแรกตอนนี้ผสมไปแล้ว
นะครับ ผสมไปแล้วครับ
ผสมแล้วผ่านรอบหรือยัง
ผ่านแล้วครับผม
ผ่านรอบแล้วด้วยนะครับพี่น้องครับ
แยกเพศไว้ด้วยครับ
ครับผมตัวนี้แน่นอน JD Hedging นะครับ528นะครับ528นะฮะ ลำตัวยาวนะครับ ลึกนะฮะ เฟรมค่อนข้างใหญ่นะครับตัวนี้เป็นวัวนำเข้านะครับ แล้วลูกเขาล่ะครับพี่อายุเท่าไหร่
อายุ4 เดือน5 เดือนแล้วครับ
อายุประมาณ5 เดือน
5 เดือน
นะครับอายุประมาณ5เดือนแล้วนะยังกินนมอยู่นะครับพี่น้องครับเป็นเพศเมียนะครับเนี่ยฮะ เป็นเพศเมียนะครับอายุ5เดือน นะครับ สาย JDH ทั้งหมดเลยแม่เขาก็ JDH ลูกก็ JDH นะครับ เนี่ยฮะ สูงประมาณตัวนี้145ได้ไหมพี่
น่าจะประมาณ145 150 ประมาณครับ
ครับผม 45 150เนาะ
ครับ
แต่ตัวเมื่อสักครู่นี้สูงมากพี่น้องผมลืมบอก ส่วนสูงไปนะตัวนั้นประมาณ155ได้ตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ
155
เอาละครับพี่ราคาเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับคู่นี้
750,000ครับ
750,000 บาทพี่น้องวัวนำเข้านะครับนะ ลูกพร้อมในท้องด้วยเท่ากับว่าซื้อ1ได้3เลย
ในท้องด้วยครับ ซื้อ1ได้3ครับ
<laughs> โอ้โหไม่แน่ใจนี่ก็รอตรวจท้องได้นะครับนะ นี่คือด้านหน้า นะฮะ นี่คือแบรนด์วัวนำเข้านะครับพี่น้องครับ นะฮะ ลูกกำลังดูดนมอยู่เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะฮะตัวนี้น่าจะเดินได้นะครับ นี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้พี่น้องโคนหางใหญ่มากๆนะฮะ เนี่ยครับ ดูเอาครับ โอ้โห แผ่นหลังเขาครับ ดูครับ <laughs> ตัวด้านข้างนี่ดุมากพี่น้อง <laughs> ดูครับ ใหญ่มากเนี่ยฮะ แข้งขาดีนะครับ 750,000 บาทต่อรองได้ด้วย มาดูครับพี่น้องครับ นะฮะใครที่เป็นสายวัวนอกวัวนำเข้า แนะนำมาดูตัวนี้ก่อนนะฮะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อตัวอื่น ถ้าท่านยังไม่มาดูตัวจริง ขอให้มาดูตัวนี้ก่อนนะครับนะ สวยแล้วก็ใหญ่มากพี่น้องครับ 750,000 บาทนะฮะ เอาละครับ พี่บอกพิกัดฟาร์มอีกทีนึงครับว่า ถ้าพี่น้องสนใจอยากจะมาชมวัวเนี่ย มาที่ไหนครับ
มาที่ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองแล้วครับ ตรงเขากระชายครับผม
ครับผม ครับผมหรือว่ามาถึงเขตนี้แล้วโทรเข้ามา
โทรตามเบอร์เลยครับ
เข้าไม่ถูกเดี๋ยวออกไปรับเลยเอาโอเค
ครับผม
เอาละครับพี่วันนี้ขอบคุณมากครับผมลาไปพร้อมๆกันเลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ